สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับเนาะ วันนี้ผมก็จะมีเทคนิค ดีๆนะครับไม่ใช่ดีๆเลยไอ้ตัวนี้คือโคตรดีเลยนะครับ ที่จะมาบอกเพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านนะครับ ที่กำลังทำหรือว่าเปิดร้านขายปลาหมึกย่างอยู่นะครับเนาะ ในวันที่มะนาวแพงนะครับหลายๆร้านนะครับ ชอบ ซื้อมะนาวขวดไปใช้นะครับ มะนาวขวดนะครับ หลายๆร้านเลยนะครับที่ชอบซื้อมะนาวขวดไปใช้นะครับ ไอ้ตัวนี้นี่ท่านแบบ เตรียมตัวที่จะเสียลูกค้าได้เลยนะครับ เพราะ แค่มะนาวแพงแค่ประมาณ 2-3 เดือนอะ เรายังเอาของแบบ มะนาวปลอม มาให้ลูกค้าเราได้ทานเลยนะครับ ดูครับมะนาวแพงผมไม่เคยใช้มะนาวเทียมเลยนะครับผมจะใช้แต่มะนาวแท้นะครับและเป็นลูกสีเขียวแบบนี้นะครับ นี่ครับ มะนาวแท้มันจะมีกลิ่นหอมนะครับ นี่ครับ เราทำอะไรให้ลูกค้าเขาจะรู้นะครับเวลาเขาทานน้ำจิ้มเขาจะรู้เลยว่าร้านนี้ใช้มะนาวแท้ ใช้มะนาวปลอม นะครับ ทำไมลูกค้าร้านผมถึง ติดใจน้ำจิ้มร้านผมนะครับเพราะผมใช้มะนาวแท้นะครับ ผมใช้มะนาวแท้ผมใช้ของดีทุกอย่างที่ให้ลูกค้าผมนะครับ ผมเป็นห่วงลูกค้าผมกลัวลูกค้าผมปวดท้องครับผมอยากให้เขาได้ทานของดีๆนะครับ เขามีบุญคุณกับเรานะครับที่มาซื้อ ของของเรานะครับและเป็นลูกค้าประจำของเรานะครับ เราต้องตอบแทนเขาด้วยสิ่งดีๆดีครับใช่ไหมครับ อย่างเขาอย่างเราอ่ะอย่างเราไปซื้อของเขาอะครับน้ำจิ้มอะ มะนาวแพงเว้ย ใส่มะนาวขวดอย่างเงี้ยครับ ถึงมะนาวไม่แพงเราก็ใส่มะนาวขวดจะลดต้นทุนอย่างเงี้ย คิดใหม่นะครับคิดใหม่นะครับจะลดคุณลดต้นทุนผิดวิธีหรือเปล่าครับ คุณเอามะนาวขวด ไปขายให้ลูกค้าครับแค่เขาสัมผัสลิ้นสัมผัสกลิ่นเขาก็รู้แล้วครับ ว่าคุณของแท้ของปลอมอะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆอีกเทคนิคหนึ่งนะครับเราอย่าไปเสียดายเงินแค่นี้นะครับเพราะเราจะเอาลูกค้าของเรานะครับเราจะได้เงินของเขาระยะยาวนะครับเราต้องอ่านเกมแบบนี้นะครับเราต้องการเงินจากเขาระยะยาวนะครับ บางท่านนะครับใช้ น้ำมะนาวขวด ที่มันแต่งกลิ่นขึ้นมาเลยนะครับเพราะมันจะทำให้รสชาติไม่อร่อยสู้มะนาวจริงไม่ได้หรอกครับ มันสู้มะนาวจริงไม่ได้อยู่แล้วครับ ผมการันตีเลยเนี่ย 100% เลยนะครับ มะนาวขวดมาเจอมะนาวจริงแบบนี้ครับบีบสดๆแบบนี้ครับ หลายๆท่านนะครับผมว่าทุกท่านคิดผิดนะครับลองปรับแก้ตรงนี้ดูนะครับลองปรับดูอีกนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ก็มะนาวมันจะแพงประมาณ 2-3 เดือนนะทุกคนนะก็อดทนเอาหน่อยนะครับเนาะ ก็รู้นะครับว่าช่วงนี้ขายของยอดมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเป็นยุคโควิดที่ ทุกอย่างนะครับชะงักหมดนะครับเนาะ เนี่ยครับวันนี้ผมก็ปั่นน้ำจิ้มประมาณ ครึ่งถังกว่าๆนะครับเนาะ จากปกติผมปั่นเต็มถังเลยครับเพราะวันนี้มาตลาดเล็กนะครับเนาะ ผมก็จะปั่นแบบนี้แต่ผมจะใส่มะนาวจริงหมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสีสันน้ำจิ้มครับทุกคนเนี่ยครับ ถ้าเราอยากให้มันสวยเราก็แค่หั่นไอ้ มะนาวเป็นวงครับใส่เข้าไปแค่นั้นเองครับเนี่ยครับน้ำจิ้มก็จะออกเหนียวๆเข้มข้นแบบนี้เลยนะครับ น้ำจิ้มของผมจะไม่ เละนะครับ จะดูเหนียวแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นสูตร เด็ดจากทางร้านผมนะครับ ที่ใช้ขายมาประมาณ 7-8 ปีแล้วครับเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกท่าน เนี่ยครับถ้าเราอยากจะใส่ไอ้ให้น้ำจิ้มเราดูเด่นหน่อยนะครับก็แค่ซอยน้ำมะนาวนะครับซอยเปลือกมะนาวแบบนี้ครับเพื่อนๆนะครับอ๋อบอกอีกอย่างหนึ่งครับอย่าใส่เปลือกมะนาวนะถ้าใส่เปลือกมะนาวมันจะขมนะครับ อย่าใส่เปลือกมะนาวนะครับเปลือกมะนาวมันจะขมนะครับ ถ้าหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้ได้ครับแต่ไม่ต้องหั่นเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราจะเอาประดับร้านสวยๆนะครับก็คนๆนะครับแต่น้ำจิ้มของผมจะเป็นเหนียวนะครับเนาะ ก็เป็นสูตรไม่เหมือนใครครับ พยายามนะครับพยายามใช้ของดีๆให้ลูกค้าครับ เราจะเอาลูกค้าครับผลมันระยะยาวนะครับทุกท่าน อย่าใช้มะนาวขวดครับแพง ก็เราก็ต้องสู้ครับ แพงเราก็ต้องสู้นะครับเพื่อลูกค้าของเรานะครับ ผมจะ ใช้มะนาวจริงตลอดเลยนะครับนี่ครับกลิ่นมันจะหอมครับ ลูกค้าเราก็ได้ทานของที่มันดีๆนะครับ เราต้องใส่ใจเขาก่อนนะครับเราถึงจะได้เงินเขากลับมานานๆนะครับ โอเคยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน นี่ ก็เป็นเทคนิคที่โคตรดีเลยนะครับที่ทุกท่านสามารถเอาไปใช้ได้นะครับเนาะ นี่ไปก่อนนะครับทุกท่านยังไงก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองนะครับค้าขายร่ำรวยกันนะครับ โอเคนะครับเนาะสำหรับท่านไหนที่สนใจน้ำจิ้มก็ในสูตรนี้ก็ลองทักเข้ามาสอบถามใน Facebook ผมได้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook ผมไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ท่านไหนที่สนใจสูตรน้ำจิ้มเหนียวๆเข้มข้นแบบนี้ก็ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ